ผัดกะเพราปลาหมึกยักษ์ ไปดูกันเลย วัตถุดิบตามภาพเลยครับนี่ครับปลาหมึกครับ เสร็จแล้วเรามาตำพริกกระเทียมเลยครับ ตำให้แหลกแบบนี้นะครับ ไม่ไม่มีพริกแห้งนะครับวันนี้ต้องใส่พริกสดล้วนๆเลยครับ เสร็จแล้วก็มาเจียวนะครับเอาพริกกับกระเทียมมาเจียวครับ เจียวให้เหลืองครับเหลืองหอมหรือ แบบชุนๆออกมาเลยครับนี่ครับ เสร็จแล้วเอาปลาหมึกที่หั่นเป็นชิ้นลูกเต๋ามาอย่างนี้ครับ มาผัดลงไปนะครับ นี่ครับผัดเลยครับผัดให้สุก ไม่ต้องสุกมากนะครับแล้วก็มาใส่เครื่องปรุงกันเลยครับนี่ครับ ใครจะมีหัวหอมใหญ่ก็ใส่ครับแต่ผมก็มีแค่หัวหอมแขกนะครับใส่ไปก่อนนะครับ ตามด้วยรสดีนะครับ ตามด้วยซอสหอยหรือว่าเรา ปรุงด้วย ผงชูรสแล้วก็ นี่ครับน้ำปลาใส่ลงไปก่อนแล้วก็ มาตามซีอิ๊วดำครับหรือซีอิ๊วดำหวานนะครับแล้วก็ผัดผัดผัดไปเลยนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ นี่ครับ ซอสใส่ซอสฝาดำ ซอสดำนี่ก็สีจะเปลี่ยนหน่อยนะครับ ครับอย่าลืมใส่น้ำตาลด้วยครับ ลืมบอกไปครับเมื่อกี้ใส่น้ำตาลหน่อยนึงครับ แล้วก็ผัดให้เข้ากันเข้ากันครับ พอปลาหมึกเริ่มสุกแล้วก็เราจะหาเตรียมผัก ผักใบกะเพรามาใส่นะครับ ครับใส่ใบกะเพราแล้วครับ ใครอยากใส่มากก็ใส่มากครับใส่อยากใส่น้อยก็ใส่น้อยครับ ครับผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันครับน้ำก็จะเหนียวเป็นแบบนี้ครับ ผัดแห้งครับมีน้ำหน่อยนึงครับเสร็จแล้วก็มาตักใส่จานเดียวจานเลยครับ เป็นกับข้าวจานเดียวครับสำเร็จเลยครับนี่ครับ ปลาหมึกยักษ์ ผัดกะเพราปลาหมึกยักษ์ครับ จะมีกระดูกอ่อนๆด้วยนะครับปลาหมึกนี้แล้วก็ตามด้วยนะครับฮอทดอกครับปรุงแต่งนิดนึงครับ นี่ครับเสร็จแล้วครับ พร้อมเสิร์ฟครับในจานเดียวครับ กับข้าวจานเดียวปลาหมึกยักษ์ผัดกะเพราครับ เสร็จแล้วครับ ผัดกะเพราปลาหมึกยักษ์ครับ ครับกับข้าวจานเดียวเวลาหลังเลิกงานมาครับมีของเหลือตู้เย็นก็นำไปผัดใส่กับข้าวจานเดียวครับ ครับเสร็จเรียบร้อยครับผัดกะเพรา ปลาหมึกยักษ์ครับมีฮอทดอกปรุงแต่งหน่อยนึงครับ ครับกับข้าวหลังเลิกงานครับ ฝากกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะครับ